วันนี้ถ้าใครติดตามการอภิปรายร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นของทั้ง พรรคประชาชนของพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยนะครับนะก็เข้าใจว่า ดูจากสถานการณ์ดูจาก สภาวะแวดล้อมแล้วก็คิดว่าน่าจะผ่านเข้าวาระแรกไปทั้ง3ร่างนะครับนะคิดว่าน่าจะไปทั้ง3ร่างไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อยากจะพูดถึงเรื่องของ ถ้าเราเห็นร่างรัฐธรรมนูญในการผ่านทั้ง3ร่างเนี่ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าการที่พรรคประชาชนนะครับตัดสินใจโหวตให้คุณอนุทินนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่มันถูกต้องนะครับอยากฝากพี่น้องด้อมส้มทั้งหลายด้วยนะครับนะท่านลองดูนะครับว่า2 ปีที่ผ่านมาในการเลือกตั้งปี 66 ทุกพรรคการเมืองนะครับพูดถึงเรื่องจะต้องเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่2 ปีที่ผ่านมาไม่มีการเข้าไปใกล้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยถูกไหมครับแต่พอมันเจอวิกฤตถูกไหมครับแล้วพรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเนี่ยพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านก็ยังสามารถผลักดันวาระ การร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนะผ่านไปหมดทั้ง3วาระเลยทั้ง3พรรคเลยนะ3ร่างเลยนะครับในวาระที่1ได้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่ผมก็อยากจะบอกว่านี่ครับนะฮะท่านลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่โหวตให้คุณอนุทินเนี่ยผมว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่ไปถึงไหนนะครับเนี่ยแล้วนี่ก็คือเป็นสิ่งที่บอกเหตุสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับว่าเราเนี่ยจะชัดเจนในเรื่องของการยุบสภานะครับนะให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่ไม่เกิน4 เดือนถูกไหมครับแล้วก็ความคืบหน้าของการ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เริ่มต้นคิกออฟได้นะครับนะเป็นในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับก็อยากจะฝาก ท่านที่อาจจะเข้าใจผิดบ้างโกรธบ้างโมโหบ้างนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วว่าพรรคประชาชนนั้นนะครับนะ สามารถที่จะ ผลักดันนะครับนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ให้เป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าการตัดสินใจเลือกคุณอนุทินซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ